แล้วก็คำนวณก็เข้า10 งวดที่จะพลาดงวดเดียว
โอ้
10 งวดที่จะพลาดงวดเดียว
ครับผม
งวดที่แล้วนี่ให้ไปซื้อขึ้นซื้อลง
ก็ถูก
108 109ก็ถูกกันเยอะ
สามตัวเลยนะครับปู่
3 ตัว
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดไอ้ไข่นะเราจะมาตามแนวทางเลขสูตรเลขคำนวณของพระอาจารย์นะครับผมวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับผมได้เจอพระอาจารย์นะฮะวันนี้พระอาจารย์จะมา เล่า เลขสูตรให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับชมรับฟังนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางเลขสูตรเลขคำนวณของพระอาจารย์กันครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่เราได้ ถ่ายขันน้ำมนต์ไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางวัดไอ้ไข่นะครับเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปเลขสูตรนะครับผมเลขสูตรของพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังกันครับ นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
มาหลายรอบไม่เคย ไม่เจอปู่นะปู่ติดภารกิจนะครับเนาะ
งานเยอะงานเยอะ
งานเยอะ
เยอะนะคะ
ครับ
ได้ข่าวว่าปู่จะมีงาน
มีงานอะไรครับปู่
วันที่ 3เหรอคะ
วันที่3 มิถุนายน 2566 จะมีการประกอบพิธีทำน้ำมนต์ชำระ อาบน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ลูกหา
โอ
แต่ตามพิธีคนไหนที่ดวงไม่ดีเกณฑ์
้
ไม่ดีชะตาไม่ดีอยากอาบน้ำมนต์เป็น เก็บชอบเก็บป่วยด้วยสาเหตุ ไม่มีสาเหตุก็ดีด้วยเป็นไข้บ่อยเป็นโรคหวัดโรคอะไรบ่อย
ครับผม
ก็จะเป็นเขาเรียกว่า บางคนก็โดนปีชงปีไม่ดีบางทีอายุเวียนมาบรรจบถึงอายุครบรอบไม่ดี ก็จะเป็นการอาบน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ลูกหาทำพิธีเริ่มตั้งแต่ 9 โมงจนถึง บ่าย 3 โมงเย็น
โอ้
ใคร
อาบทั้งวันเลยแหละครับปู่
ทั้งวันทั้งวันใครมาชุดไหนก็อาบแต่ว่าพิธีจะเริ่มประกอบเริ่มสวด เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลทำน้ำมนต์ก็เริ่มพิธี 9 โมง
9 โมง
9 โมงก็เสร็จก็จะประมาณสัก 10 โมงก็จะเริ่มชุดแรกมา ชุดแรกใครอยากจะมาอาบชุดแรกก็มาชุดแรก
ครับผม
ตอนเช้าใครมาไม่ทันติดภารกิจก็เป็นตอนบ่าย
อืม
ตอนบ่าย ก็จะมีเป็นถังน้ำใครที่มาก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดมาด้วยเพื่อที่จะหนุนดวง
ครับ
หนุนดวงหนุน ชีวิตให้ดีขึ้นทำมาค้าขายร่ำรวย แล้วก็วันที่3นั้นก็จะเป็นสำหรับคนที่จะ ขายที่ คนที่จะจำนองที่หรือว่าคนที่จะ ต้องการขายที่ดินก็จะทำพิธี เบิกธรณี
ครับ
เบิกธรณีเบิกภูมิที่ สวดแล้วก็แผ่เมตตาให้เทวดาเจ้าของที่ให้เอาใบโฉนดที่ดินให้ถ่ายเอกสาร
ครับผม
มาเข้าพิธีร่วมด้วยได้
โอ้สำหรับคนจะขายที่นะครับปู่เนาะ
สำหรับคนที่จะขายที่สำหรับคนที่จะอาบน้ำมนต์ก็
ครับ
ไม่ได้มีอะไรมากมายมีแต่ขันครู มีขันครูมา มีแต่เพราะจตุปัจจัยมาเป็นการบูชาขันครูแค่199 บาท
โอ้เรามาบูชาที่นี่ได้ใช่ไหมครับโอ้ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
มาบูชาที่นี่ได้ ไม่ต้องเตรียมอะไรมา
เตรียมแค่ปัจจัยมาอย่างเดียว
เตรียมปัจจัยกับเสื้อผ้ามา
ค่ะ
สมัย
เปลี่ยน
โอ้แต่อาบน้ำมนต์วันที่3มิถุนา
<laughs> ครับผม
3 มิถุนา
เดือนหน้าใช่ไหมครับปู่
เดือนหน้า3 มิถุนาเริ่ม
ค่ะ FC มาได้เด้อ
FC มาได้แล้วก็สำหรับใครที่จะขายที่ดินก็ให้ถ่ายโฉนดที่ดิน
ครับผม
ตัวสำรองมา ก็จะมาทำพิธีเบิกที่เบิกธรณี
อื
ในวันนั้นด้วย
ม ครับผม
จะทำให้เราขายง่ายขึ้น
สองช่วงเหมือนเดิม ให้เราขายง่ายขึ้นคนไหนที่ติดประกาศขายแล้วไม่ขายติดไปเป็นปี2
โอ้
ปีไม่มีใครมาจีบไม่มีใครมาถามอาจจะทำพิธีนี้อาจจะเสริมบารมีอาจจะมีคนมาถามมาตอมก็ได้
ค่ะ
โอ
กั้น
ครับ
บ่ค่อยมีโชคลาภเลยปู่
ถ้าคนไม่มีโชคลาภก็ มาเสริมดวงนี่แหละอาบน้ำมนต์เสริมดวง
อาบน้ำมนต์เนาะโอ้
แล้วก็มา
ครับผม
เป็นตามาอยู่พี่น้อง
เขีย นชื่อให้มาเขียนชื่อใส่แผ่นทองเพื่อที่จะบรรจุในฐานองค์พระสังกัจจายเรียกทรัพย์
อื
ในวันนั้นด้วย
ม ครับ
ถ้าใครสนใจ ก็ฝากไปถึง FC ทุกท่านทุกคนอยู่ที่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองก้า
ครับ บ้านหนองก้านะครับ
ตำบลดอนไหโศก
ครับผม
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ครับผมสามารถมาร่วมบุญกับ ปู่ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็ฝากทุกๆท่านทุกๆคนเด้อ
โอ้ครับผมแล้วทีนี้อยากจะสอบถามแนวทางครับปู่มีเลขสูตรไหมครับผม
เลขสูตรมันจำเพาะแต่
เลขสูตร
มันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
ครับ
แล้วก็คำนวณ ก็เข้า10 งวดที่จะพลาดงวดเดียว
โอ้
10 งวดที่จะพลาดงวดเดียว
ครับผม
งวดที่แล้วนี่ให้ไป
ครับ
1108ให้ไป108แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็น เลขที่นั่งในการรับพัดยศ
รับพัดยศนะครับเนาะ
ทีนี้ก็บอกญาติโยมให้ซื้อขึ้นซื้อลง
อืมก็ถูก
108 109ก็ถูกกันเยอะ
โอ้สามตัวเลยนะครับปู่
3 ตัว
โอ้โห
โอ้ เราไม่ได้มาเราไม่รู้เนาะวันนั้นเนาะ
อืม อืม
แล้วก็คำนวณสูตรงวดนี้
ครับ
คำนวณสูตรงวดนี้
ขอบคุณไหมคะอาจารย์
ขอกระดาษหน่อยครับ
มีอันนี้อยู่
อืมก็ค่ะ
ที่มันออกอะไร
สูตรคำนวณนี่เข้าตลอดเหรอคะปู่
สูตรคำนวณเข้าตลอด แต่ส่วนมากมันจะเป็นเลขตัวเดียวนี่จะเข้าตลอด แต่ว่าก็จะให้พยายามให้สองตัว
อื
สองตัวมาตลอด0
ม
9
10 งวดพลาด1งวดนะครับผม
อืม
ตามสถิตินะฮะ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับผมสำหรับทางช่องนะครับผมได้เจอพระอาจารย์พอดีเจอปู่พอดีนะครับผม
จะมีให้ เลข3ตัว
แบบเข้าสามตัวมีไหมครับปู่
ก็นานๆนานๆที
อ๋อสามตัวเลยก็มี
นานๆที
ค่ะ
คำนวณแบบสดๆเลยนะครับ
นานๆเข้าสาม
เดี๋ยว ขอเลข6ตัวเมื่อกี้มันออกอะไร6ตัวเมื่อกี้ออกอะไร
หกตัวเมื่อกี้หกตัวเมื่องวดที่แล้วใช่ มีหนึ่งมีสี่
ใช่จริงแล้วหาใส่
อืม
วิ่ง1กับ4แล้วครับ
มาแน่ๆมีหนึ่งมีสี่ จะมาติดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้จะกำลังจะคำนวณให้
ครับผม คำนวณแบบสดๆเลยนะครับ
มันจะมาด้วยกันนะ ถ้าหลักหนึ่งเนาะ
ครับ
ฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้
โอ้ฝันว่าเขาลอตเตอรี่มาให้นะครับปู่
ฝันว่าเขาลอตเตอรี่มาให้ก็เลย แต่ว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืมปู่จำได้เหรอคะ
ตื่นมาเขียนไว้เลย
อืม
โอ้ เหยียบตัวนี้พี่น้อง
แต่
ปูฝันได้ลอตเตอรี่
ถ้าฝัน ถ้าฝันใดคันมันไม่ดีกับคันดี
ครับ อันนี้ลอตเตอรี่นะฮะ
จำได้ รางวัลที่หนึ่ง
แมน
ป๊าด
เราสองตัวท้ายแล้วก็สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งมัน แต่ว่ามันสิสลับมันสิได้ตัวหน้าบ่ถนัดส่วนมากฝันมันสิได้แต่ตัวหน้าอืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์นะครับผม ในเมตตาทางช่องนะครับผมได้ บอกแนวทางเลขสูตรเลขคำนวณฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม
ไม่เห็นโอปอเขียนใหม่ อันนี้ เดี๋ยวย้ำให้
ใส่นี้ก็ได้